เปลี่ยนได้ไหม ขอเป็นคนที่โดนทอดทิ้ง ทุกรอยช้ำทุกอย่าง บอกเลยยอมทั้งนั้น แม้ถ้อยคำที่ฟังแล้วช้ำ ร้ายแรงสักเท่าไร ที่เขาทำเธอ ขอเจ็บแทน <coughs> พอจะเป็นนักร้องกับเขาได้ไหมครับ เอาล่ะเข้าเรื่องกันเลยนะครับ วันนี้นะครับ ผมจะมาทำซอสเพสโต้ ในแบบของเชฟกะโหลกกะลาให้ดูนะครับ ผมขอออกตัวก่อนว่า สิ่งที่คุณกำลังจะเห็นอยู่นี้ จะรับชมต่อไปนี้ ไม่ใช่ซอสเพสโต้ที่คุณจะหาดูได้ง่ายๆนะครับ ผมเอาประสบการณ์ผมมาแชร์ แล้วผมมั่นใจว่า อาจจะไม่ดีที่สุดแต่ ดีมากเลยแหละนะครับ ปัญหาของเพสโต้ก็คือ เวลาทำแล้ว น้ำมันเยิ้ม สูตรนี้ไม่มีน้ำมันเยิ้มลืมไปเลยนะครับโอเคมาเริ่มกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ โหระพาไทย ถ้าจะใส่โหระพานอกก็จะแพงไปนะครับโหระพาไทยกับพาสลีย์ผักชีฝรั่งนะครับ กระเทียมแกะนะครับ เม็ดมะม่วงหิมพานต์ทอดหรือไม่ทอดก็ได้นะครับ แต่ตรงนี้ผมมีแบบทอดผมก็จะใช้แบบทอด น้ำเปล่า นะครับ พาร์เมซานชีส พาร์เมซานชีสตรงนี้ผมไม่แนะนำให้ใส่ตอนที่คุณปั่นนะครับ ผมแนะนำให้คุณใส่ตอนที่คุณผัดเส้น นะครับเพราะอะไรเพราะว่า ถ้าคุณใส่ตอนที่คุณปั่นมันเปลืองนะครับมันเปลืองมันไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะมันเปลือง ต้นทุนคุณจะสูงมันเปลืองเปล่าๆนะครับโอเคผมจะมาทำให้ดูนะ วิธีอื่นของใครผมไม่รู้นะครับผมใช้วิธีผมนะครับ ใส่ลงไปเลย ส่วนที่เบาที่สุดเอาลงข้างล่างนะครับเพราะว่าแรงโน้มถ่วงมันจะช่วยให้เราปั่นได้ง่ายนะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ อัตราส่วนใครอยากได้สูตรแบบละเอียดเม้นไว้ว่าอยากได้นะเดี๋ยวบอกให้ ตัง กระเทียมนะครับ เม็ดมะม่วง นะครับใส่ลงไปเลยนะ หลายคนอาจจะสงสัยว่าแล้วมันไม่ใส่น้ำมันมะกอกเหรอวะ ผมมีครับ แต่ผมยังไม่ใส่ น้ำเปล่าครับ อันนี้สไตล์เชฟกะโหลกกะลานะครับ ฝาเครื่องปั่นผมก็ไม่ใช้ด้วยเพราะขี้เกียจล้างนะครับ ทำเสร็จต้องไปล้างเพื่อ ใช้พลาสติกรัดเลย ขี้เกียจล้างครับทำเสร็จขี้เกียจล้าง นะครับหนังยางรัดครับผมเป็นคนขี้เกียจครับ ทีนี้ปั่นเลย อย่าแช่นานเพราะว่าเดี๋ยวมอเตอร์ข้างล่างมันจะร้อนแล้วมันจะเปื่อยพอพลาสติกเปื่อย แรงมันจะไม่มีต้องพักบ้าง เกลือไม่ต้องใส่พริกไทยไม่ต้องใส่ไม่ต้องปรุงอะไรทั้งนั้นเพราะว่าตอนที่คุณไปผัดกับพาสต้านะครับคุณไปปรุงตรงนั้นดีกว่าคุณมาปรุงตรงนี้มันก็ไม่มีความหมายอะไร เพราะถ้าเวลาที่คุณลวกเส้นพาสต้า โน่นนี่นั่นใดๆคุณต้องปรุงใหม่อยู่ดีครับผมคุณจะมาเสียต้นทุนไอ้พวกนี้ระหว่างทางเพื่อ เห็นไหมครับ ทำไมคุณต้องใส่น้ำมัน olive oil ทำไมคุณต้องใส่น้ำมันสลัดทำไมคุณต้องใส่น้ำมันเพื่ออะไร คนอื่นเขาพาทำแต่ผมไม่ทำแล้วผมพิสูจน์แล้วว่าสูตรนี้ เส้นกรอบไม่มีน้ำมัน ไม่ใช่ว่าผัดไปน้ำมันเยิ้มมันไม่ใช่เพสโต้ครับเพสโต้ต้องไม่มีน้ำมันโดยเด็ดขาดถ้าคุณอยากจะให้พาสต้าของคุณ มันมีกลิ่นน้ำมัน มีกลิ่น oil มีกลิ่นโน่นนี่นั่น คุณไป drop ตอนที่คุณ cooking เสร็จแล้วนะครับ ตอนที่คุณแต่งจานเสร็จแล้ว คุณไป drop น้ำมันใส่ คุณจะใส่ chili oil คุณจะใส่ basil oil คุณจะใส่ lemon oil คุณจะใส่ truffle oil อันนั้นแล้วแต่คุณเลย แต่ตอนที่คุณผัดอย่าใส่ คนอื่นใส่ แต่ผมแนะนำอย่าใส่เด็ดขาดนะครับจำไว้นะครับ อย่าใส่น้ำมัน olive oil หรือน้ำมันใดๆ เด็ดขาดนะครับเป็นไงครับเป็นไงครับ ใส่น้ำมันเพื่ออะไรครับ ผมถามว่าใส่น้ำมันเพื่ออะไร ตอนที่คุณจะ cooking คุณแค่ตั้งน้ำมันไปตั้งกระทะร้อนๆ คุณใส่น้ำสต๊อก ใส่เกลือนิดหนึ่ง ใส่พาร์เมซานอย่างที่คุณชอบ ชอบมากใส่มาก ชอบน้อยใส่น้อย ใส่เพสโต้ลงไป ผัดไฟอ่อนคนให้เข้ากัน เสร็จแล้วคุณลวกเส้นด้วยความร้อนสูง ใช้เวลาสั้น ลงไปคลุกกับเส้น คลุกกับคลุกเสิร์ฟ จบครับ ใครอยากเห็นตอนที่ผมผัด เม้นไว้ เดี๋ยวผมผัดให้ดูนะครับจำไว้นะครับ เพสโต้ซอส is not oil no leaking oil don't have any oil at all vegetable oil olive oil salad oil canola oil no only water see you next time เจอกันใหม่คลิปหน้ากับเชฟกะโหลกกะลา สวัสดีครับ